ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ศูนย์การเรียนรู้ภูกระเหรี่ยงนะคะ
วันนี้ก็คือมาทำอะไรล่ะ
เราเนี่ยมาทำ Workshop กันนะคะ วันนี้มีหลาย Workshop มาก อย่างเช่นดู
ใช่
outfit วันนี้นะคะคือ
แน่นอนว่าต้องมา
ดำนา อาหารคือ
อาจจะอยากหรือเปล่า
outfit พร้อมมาก
สำหรับให้น้องๆหรือว่าครอบครัวเนี่ยเข้ามาทำ
ดูจริง
Workshop ร่วมกิจกรรมในวันหยุดได้รวมถึงยังมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีสวนดอกไม้สวนสมุนไพรอะไรแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่ากิจกรรมหลักของเราในวันนี้นั่นก็คือ
การกวนข้าวยาคูนั่นเองค่ะ
ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนาะว่าข้าวยาคูเนี่ยเป็นขนมที่แบบว่าหากินที่อื่นไม่ได้นอกจากที่นี่เท่านั้น
ใช่เป็น ขนมหวานโบราณ
ใช่แล้วเราเนี่ยจะมาลองทำกันในวันนี้นั่นเอง
ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้นั่งฟังบรรยายนะสรุปก็คือเหมือนที่เนี่ยก็เป็นแบบว่าเหมือนเมื่อก่อนเนาะมีที่นาเนาะเขาก็ขายเป็นข้าวเปลือกซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ดีจนปัจจุบันก็คือขายข้าวสารแล้วก็เอาแบบว่าพวกใบข้าวน้ำนมข้าวเนี่ยก็มาทำเป็นขนมอะไรอย่างงี้นะคะมาแปรรูปเพื่อให้เป็นสินค้านะคะแบบสร้างกำไรได้มากขึ้นเนาะ
ยายให้ นะครับ จะ ได้ภาพหลายๆภาพ
จะมากอง
พร้อมที่จะเริ่มทำขนมแล้วค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้ในการทำก็จะมีข้าวพอง กะทิ ข้าว น้ำตาล แป้ง ซึ่งคุณแม่ก็จะทำการเทน้ำข้าวเนี่ยลงไปในหม้อให้เราเคี่ยวให้มันข้นนั่นเอง
มาค่ะ
อันนี้เราก็เอากะทิใส่นะคะหนูอย่าคนนะเวลาทานอย่าคนนะคนแล้วจะมันเหมือนเต้าเฟือน
ถ่ายคลิปนี้นะคะ
เอาเลยถ่ายเอาลูก
โอ้ my god
เป็นไงร้อน
เออวันนั้นคุณพัน
ไม่จริงเหรอ
มันร้อนไง
ถ้าเกิดไม่พอกะทิเติมเอาได้นะลูก
หลังจากที่เรา Workshop เสร็จกันไปแล้ว ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาลองชิมกัน แบ่งออกมาได้หลายหม้อเลย เดี๋ยวจะไปกินกันดีกว่าว่าจะอร่อยกันแค่ไหนในตอนเที่ยงนี้ พลาดไม่ได้ในตอนถัดไป EP หน้าเราจะพาทุกคนไปดำนา ไปใช้ชีวิตกับชาวนาจริงๆ แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการสีข้าว รอติดตามชมได้ในรายการ หมูตีพุง ทางช่อง YouTube หมูตีพุง Official